การปลูกเอื้องสามสีหรือนิ้วมือพระนารายณ์เนี่ย ปลูกง่ายครับ เราสามารถปลูกที่ที่ไหนก็ได้อาจจะปลูกกับต้นไม้ หรือว่า ปลูกกับขอนไม้ นี่ผมปลูกใส่ตะกร้าตะกร้ากระเช้า กระเช้าของขวัญฮะ ที่ได้มาก็ เอามาปลูกเอามาใส่ มาปลูกกล้วยไม้ นี่ครับง่ายๆ มันเป็นรากกิ่งอาศัยครับ เราใส่ในตะกร้า ตะกร้าไว้ ถึงเวลามันก็ แตกหน่อ ออกดอก ให้เห็นครับเดือนพฤษภาคมนี้ เอื้องสามสีนี่จะออกดอกมาก ที่บ้านออกเยอะเลย แต่ดอกเขาเป็นแบบนี้สามสี ก็จะมีข้างในสีเหลือง ปลายกลีบจะสีม่วง ดอกนานครับ นี่ดอกได้สองสัปดาห์แล้วก็ยังไม่โรยเลย ไม่ค่อยมีเวลาได้ดู มันจะออกเยอะมากไม่ค่อยเวลาได้ดู คิดว่ามันร่วงแล้วช่วงก่อนเชียงใหม่ฝนลง กล้วยไม้ก็จะเฉาไปบ้าง เนื่องจากโดนฝนออกดอกที่ไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ ปกติมันจะบาน บานแบบเต็มๆแต่นี่โดนฝน มันจะ ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ครับผมปลูก ใส่ กระเช้าของขวัญ มีรังนกมีนกมาสร้างรังด้วย นี่ครับ สร้างรัง เตรียมห้อยไว้กับชายคา บ้าน พฤษภานี้ เอื้องสามสีนี้จะ พร้อมใจกันออกดอกที่บ้านมีประมาณพันกว่า พันกว่ากอ นี่ก็ปลูกปลูกทิ้งปลูกขว้างครับใส่ ใส่ตะกร้าของขวัญ ไว้ก็หน่อใหม่ก็ออกแล้ว ครับ ปลูกง่ายครับ หรือปลูกกับต้นไม้ ปลูกติดกับต้นไม้นี่ยิ่งดีเลย เพราะเราไม่ต้องดูแลมาก มันก็แตกกอไปเรื่อยๆ เอื้องสามสีครับ นิ้วมือพระนารายณ์ ชื่อเขา พ่อทีเดียว มีรังนกด้วย